เอกอัครราชทูตสถานรัฐฟินแลนด์ค่ะประจำประเทศไทยเข้าเยี่ยมโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายนานาชาติพร้อมทั้งมีการประชุมหารือการพัฒนาความร่วมมือด้านวิชาการและการวิจัยร่วมกันในอนาคต ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายนานาชาติรองศาสตราจารย์ดรอิสราก้านจักรคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสราวุฒิจักรเปงรองคณบดีฝ่ายโรงเรียนสาธิตและนวัตกรรมการศึกษารักษาการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นให้การต้อนรับท่านทูตยูริยาวิฮาโอเอกอัครราชทูตฟินแลนด์ประจำประเทศไทยพร้อมทั้งได้มีการหารือการพัฒนาความร่วมมือด้านวิชาการและการวิจัยร่วมกันซึ่งฟินแลนด์ค่ะเป็นประเทศชั้นนำที่มีระบบการศึกษาที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
โดยได้มีการเยี่ยมชมการแสดงโขนนะครับ การต้อนรับจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ที่น่ารักน่าเอ็นดู จากนั้นนะครับได้มีการสังเกตการเรียนการสอน เยี่ยมชมนวัตกรรมการศึกษาด้านคอมพิวเตอร์ และการแสดงดนตรีจากนักเรียนระดับประถมศึกษา รวมทั้งการนำเสนอหุ่นยนต์จากนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ซึ่งน้องๆนะครับในทุกระดับชั้นเนี่ยได้มีการนำเสนอด้วยภาษาอังกฤษด้วยนะครับอ่าและสามารถพูดคุยตอบคำถามกับท่านทูตฟินแลนด์ได้อย่างดี
อืม
จากนั้นนะครับได้มีการประชุมหารือแนวทางการพัฒนาความร่วมมือด้านวิชาการ โดยได้แลกเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอน และก็การวิจัยด้านการศึกษากันครับ
ทางด้านคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะก็ได้กล่าวว่าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายนานาชาตินะคะเน้นสอนด้วยหลัก สาม ไอ ด้วยกันค่ะซึ่ง ไอ แรกนะคะก็คือ integrate ค่ะคือการบูรณาการเชื่อมโยงประสบการณ์ ไอ ที่สองค่ะคือ intelligence เพิ่มทักษะที่เฉลียวฉลาดและ ไอ ที่สามค่ะก็คือ innovation ก็คือการใช้นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ซึ่งการหารือกับท่านทูตฟินแลนด์ในวันนี้นะคะเราจะมีการแลกเปลี่ยนนักเรียนและครูผู้สอนระหว่างกันเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีศักยภาพในระดับสากลเราไปฟังเสียงท่านคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นกันค่ะ
ครับผมสำหรับวันวันนี้นะครับทางโรงเรียนเราก็ได้ต้อนรับท่านเอกอัครราชทูตนะครับ ของฟินแลนด์นะครับซึ่งเราได้มีการหารือกันในสามประเด็นหลักๆนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ การส่งต่อนักเรียนของเราที่จะเข้าไปศึกษาต่อในต่างประเทศนะครับเพราะว่าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราโดยเฉพาะฝ่ายนานาชาติเนี่ยตอนนี้เราเปิดการสอนในระดับมัธยมเพราะฉะนั้น วิสัยทัศน์ในข้างหน้าของเราก็คือว่าทำยังไงเราจะสามารถเปิดโอกาสให้เด็กในขอนแก่นหรือในจังหวัดในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ยไปศึกษาต่อในระดับต่างประเทศนะครับซึ่งประเด็นนี้ท่านทูตก็ จะได้หารือกับมหาวิทยาลัยที่ทางฟินแลนด์เมื่อกี้ท่านพูดถึงที่เฮลซิงกิไว้นะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของหลักสูตรนะครับเพราะว่าสาธิตนานาชาติเนี่ยนะครับที่เราได้ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราได้เป็นแนวคิดของการใช้ Innovative School นะครับซึ่งแนวคิดของ Innovative School เนี่ยเรามีการได้ไปรีวิวนะครับหลักสูตรในทั้งฝั่งของอังกฤษของอเมริกาและก็จุดแข็งที่เป็นหลักสูตรของสาธิตที่เราทำไว้หนึ่งในนั้นก็คือการที่เราจะ move ไปยังฟินแลนด์เพราะว่าเราเห็นว่าฟินแลนด์และแถบประเทศในกลุ่มนั้นเขาจะมีคะแนนทางด้านพิซซ่าเนี่ยสูงมากเป็นอันดับต้นๆของโลกเพราะฉะนั้นการวันนี้
นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งของเรื่องการศึกษาในจังหวัดขอนแก่นรวมถึงอีสานด้วยนะคะเพราะว่าประเทศฟินแลนด์นะคะก็ถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีเรื่องของการศึกษาเนี่ยดีอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ
ครับ อา
เพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนในเรื่องนี้ไม่ใช่แค่แลกเปลี่ยนนักเรียนของเรานะคะ
ใช่ครับ
เพื่อส่งไปต่างประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นการแลกเปลี่ยนเรื่องของหลักสูตร ซึ่งก็จะช่วยมาพัฒนาหลักสูตรของบ้านเราด้วยนะคะนี่ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ